สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องนะรีวิวมุซันนะก็คือเป็นไอเดียคุณอาร์ตนะครับก็จะมารีวิวมุซันให้เพื่อนได้ดูกันนะครับไม่ให้ขาดตอนนะครับสำหรับมุซันตัวนี้เนี่ยที่ผมเกริ่นไว้แล้วว่าเป็นตัวที่เลือดเยอะนะครับก็ยิ่งทำ damage ได้รุนแรงนะครับสำหรับมุซันตัวนี้นะครับซึ่งนะสำหรับมุซันนี่นะครับอของสวมใส่นะตอนนี้ที่ ใส่อยู่นะครับก็จะเป็นในส่วนของเนี่ย เออจริงๆควรจะใส่แบบเซตเซตเหมือนกันนะเซตเหมือนกันนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมต้องไปเอาเซตเหมือนกันก่อนนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่า ขอขโมยของคานาโอะมาแป๊บหนึ่งนะ สำหรับในส่วนของมุซันนะเพื่อที่จะได้เลือดนะมากขึ้นนะนี่นะจะได้เลือด แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนนี้นะก็เลือดได้ประมาณสี่ล้านนะครับแล้วก็ในส่วนของอาอาวุธเนี่ยผมบอกได้เลยนะอันเนี้ยเป็นอาวุธที่ได้จากการเติมเงินสะสมนะครับ หนึ่งพัน ทับทิมนะครับใช้จ่ายใช้จ่ายสะสม หนึ่งพัน ทับทิมนะก็จะมีความสามารถก็คือลดความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะนะครับแล้วก็ เอส พี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เกาะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วความโกรธนะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งช่วยในการทำให้ทำให้ตายได้ใน turn แรกนะครับแล้วก็ถ้าหากเป็นฝ่ายปีศาจเนี่ยก็ได้รับภูมิคุ้มกันนะอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งมุซันเนี่ยนะครับก็จะได้ภูมิคุ้มกันค่อนข้างเยอะนะเห็นไหม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับตรงนี้นะครับในส่วนนี้เลยนะครับ อ่าอันนี้ก็คือยังไม่ได้อัพในส่วนของเครื่องรางนะครับก็ อัพเอาแบบนี้ก่อนนะแล้วเคนโดนี่ก็อัพไปแล้วนะห้าสิบนะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็ rune เนี่ยยังไม่ได้ใส่นะเดี๋ยวทำ rune ก่อนนะแล้วก็ผมจะ test ก่อนนะสำหรับเรื่องของ rune เนี่ยนะไม่ใส่กับใส่ damage เป็นยังไงเนี่ยตอนนี้คืออ่าเลือดนะคือสี่ล้านสามแสนนะครับก็เดี๋ยวมาลองตีกันก่อนนะสำหรับอ่ามุซันนะมุซันตรงนี้นะผมจะตีใครดีนะผมจะตีเหยื่อคนคนเดิมไหมนะนี่เขาก็ยังใส่มุซันนะนี่คือน่าจะแรกๆเลยนะครับ อ่ะผมก็ ผมไม่ค่อยอยากโดน stun นะ อ่ามาคนเดิมคนดีคนเดิมนะสำหรับคนนี้นะผมจะลองอ่าใช้มุซันก่อนเลยนะครับ เอ่อมุซันมุซันผมจะรอดไหมนะ <laughs> ผมอยากรู้ damage ของมุซันนะมาดูกันเลยครับว่ามุซันเนี่ยนะจะ ทำ damage ได้เท่าไหร่นะสำหรับเลือดในส่วนนี้นะเลือดเนี่ยคือสี่ล้านสามแสนนั่นเองนะครับ นี่ฮะ โอ้โหอย่างเท่เลยครับ อ้าวโหเยอะนะหกล้านเจ็ดนะเห็นไหมฮะ เป็นตัวที่โกงมากเลย โอ้โหนะแค่แปดดาวเนี่ยทำ damage ได้หกล้านเจ็ดนะครับ โอ้โหนะฮะ หกล้านเจ็ดนะหกล้านเจ็ดนะดูนะ เดี๋ยวผมจะไปทำ rune สำหรับในส่วนของมุซันนะครับเรามามาช่วยลุ้นกันหน่อยนะว่า ในส่วนของ rune เนี่ยผมจะได้ออฟดีหรือเปล่านะครับ อ่ามา craft craft นะ craft rune กันเลยนะครับ อ่าเลือดนะครับ มันมีโอกาสนะที่จะได้ในส่วนของระดับหกดาวนี่ก็คือลุงนะนะหินแบบลุงไหมนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะหกอันนี้จะได้ลุงบ้างหรือเปล่าได้ออฟดีๆหรือเปล่านะผมอยากได้ออฟแบบเลือดเนาะนะออฟเลือดนะครับอ่านมาดูอันแรกนะเป็นยังไงนะ ความต้านทานความเสียหายจาก skill อุ้ยดีนะดีดีนะสำหรับนี้นะยิ่งทำให้ damage รุนแรงเข้าไปอีกนะอันนี้อันแรกก็โอเคนะอันที่สองครับ ความเสียหายทักษิณก็ไม่ค่อยดีนะแต่มีทำลายเกราะก็โอเคนะครับ อืมเป็นม่วงด้วยนะ <laughs> ไม่ค่อยดีนะฮะ อืมนะโอ้ยความเสียหายจาก skill นะเพื่อนๆอืมนะโอ้ damage ในส่วนของมุซันนี่น่าจะแรงนะอันนี้สามมาก็ได้ในส่วนของ ความการอ่าโจมตี skill มาอีกแล้วนะก็คือได้สองอันแล้วนะอ่ะอันที่สามอันที่สี่นะ อืมนะตอนนี้สี่ก็ไม่ไม่โอเคเท่าไหร่นะ อันที่ห้านะ โอเคครับเลือดมาแล้วนะ หกเปอร์เซ็นต์ นะยิ่งทำให้เลือดของมูซันเพิ่มขึ้นนะยิ่งเลือดเยอะยิ่งตีแรงนะครับ อ่าความแม่นยำอืมก็ยังไม่อืมก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอันสุดท้ายมาลุ้นกันนะว่าจะได้โจมตีทักษะหรือเปล่านะความแรงทักษะหรือเปล่านะอืม ความเสียหาย critical อ๋อก็โอเคนะอืมนะ โอเคครับก็จะมาใส่ rune ให้กับในส่วนของ มุซันนะมุซันนะครับ อ่าผมใส่ rune เลยแล้วกันนะสำหรับมุซันนะครับ โอเคครับเลือดจากสี่ล้านสามเนี่ยก็จะกลายเป็นหกล้านห้านะครับก็เพิ่มมา เยอะเหมือนกันนะก็เพิ่มมาสองล้านสองมั้งประมาณสองล้านสองนะฮะ อ่ะเรามาดูนะครับสำหรับมุซันนะว่านะในส่วนนี้เนี่ยความแรงจะเท่าไหร่นะครับสำหรับมุซันนะ เมื่อกี้นี่คือหกล้านเจ็ดนะหกล้านเจ็ดนะมาดูในส่วนของถ้าเลือดเยอะจะเป็นยังไงนะครับสำหรับมุซันนะครับ อื้อหือ แปดล้านนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ สำหรับ แปดล้านนะ ดูอีกทีนะ นะฮะ อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าหากไม่โดนในส่วนของเรนโงคุนะ ผมคิดว่า เหมือนกับจะมีใครตีมุซันได้ตายไหมเนี่ยนะ นี่ สิบเอ็ด ล้านนะ นะ รุนแรง รุนแรงนะ สำหรับตัวแบบ แปด ดาวนะ ผมคิดว่า damage มันรุนแรงมากนะ ยิ่ง สิบสาม ดาวผมบอกได้เลยนะ รุนแรงจริงๆนะ เลือดยิ่งเยอะไปกว่านี้อีกนะเนี่ย ตีปกติก็ สามล้านเจ็ดแล้วนะเพื่อนๆ ถ้าหาก นี่ครับ โอเคครับ สำหรับทีมนะ ที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้เนี่ยว่ามีทีมไหนนะครับ ในคลิปที่แล้วนะ ก็จะมีในส่วนของ อ่า เกียวเมนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ เอ่อ มิซึริเนาะ มิซึรินะครับ แล้วก็มีในส่วนของโดมะเนาะ แล้วก็ ชิโนบุนะครับ แล้วก็มีในส่วนของมุซันนะครับ แล้วก็จริงๆมันจะเป็นในส่วนของเกโกะนะ แต่เกโกะก็ไม่เป็นไรครับ ก็จะเพิ่มการโจมตีไปเลยนะครับ สำหรับทันจูโร่นะ ทันจูโร่เนี่ย อืมนะ อย่างที่รู้กันนะ สร้างเหมือนกับเพิ่ม เอ่อ เพิ่มพลังโจมตีให้ฝ่ายเรานะ ลดดา พลังโจมตีกับศัตรูนะ เดี๋ยวมาดูนะว่าในส่วนของมุซันนะ จะพลังโจมตีเท่าไหร่นะครับ อ่ะ มาดูครับ อืม ชิโนบุมาแล้วนะครับ ต่อด้วยมิซึริครับ เนี่ยถ้าหากว่าเป็นทีมแบบเนี้ย ผมยังมองไม่ออกเลยนะ ถ้าหากว่าทำแบบ สิบ สิบสาม ดาวทั้งทีมเนี่ย จะมีใครโค่นมุซันลงได้นะ นะครับ นี่ฮะ สิบหกล้านนะ นะฮะ สิบหกล้านนะครับ นี่ครับ ยิ่งมุซันแบบโดนการปกป้องนะ รับการปกป้องทุกจากทุกคนนะ เห็นไหม มิสซิริก็ปกป้องมุซันเห็นไหม หัวใจตุ๊บตับตุ๊บตับเห็นไหมครับ นี่ครับ ถึกมากๆเลยเห็นไหมฮะ สำหรับมุซันนะครับ เนี่ยห้าล้านแปดนะ ผมมองว่ามันเป็นแนวมันเป็นแนวหน้าไปเลยนะ เพราะว่าเป็นตัวที่แบบ ตีแรงนะ แบบเหมือนกับถึกแล้วก็ตีแรงนะ ผมมองถึงแบบมูจิโร่นะ ตีแรงนะ ตีแรงนะ ยิ่งแต่เนี้ยตัวเนี้ยเลือดยิ่งเลือดเยอะยิ่งตีแรงโดยแท้จริงเลยนะครับ เนี่ย สิบสองล้านนะ โอ้โหนะ มีโดมะนี่ก็ทำให้ศัตรูแช่แข็งนะครับ แล้วก็มีชิโนบุเนี่ยก็เพิ่มในส่วนของอ่าลดนะ ลดพลังลดลด damage อีกนะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แถมถ้าหากว่าเกาะลดเนี่ยก็เพิ่มก็เพิ่ม เอส พี อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เห็นไหมครับ อ่าเรามาดู damage นะ ถ้าไม่ตายของมูซันอีกทีนึงครับ โอ้โหนะฮะ เจ็ดสิบกว่าล้านนะ เพื่อนเห็นยัง นะ แรงขนาดไหนนะ เพื่อนมันมันแรงมันแรงมันแรงกว่าที่ผมคิดไว้อีกนะสำหรับมูซันนะ โจมตีไปนะเจ็ดสิบกว่าล้านนะทำไปได้นะทำไปได้นะสำหรับมูซันนะ นะครับ เอามาตีอีกทีนึง เพื่อความ ให้เพื่อนๆดูอีกทีผมไม่ตาฝาดไปใช่ไหมว่ามูซันตีไปเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าล้านนะ นะครับ อันนี้แค่แปดดาวนะเพื่อน เพื่อนๆนะครับแปดดาวนะยังตี damage ขนาดนี้นะ ถ้าเก้าดาวสิบดาวสิบเอ็ดดาวนะสิบสามดาวเนี่ยผมคิดว่าหลักร้อยล้านพันล้านต้องมีแล้วนะสำหรับมูซันนะครับ แล้วก็ยังในส่วนเครื่องรางเนี่ยผมยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะสำหรับเครื่องรางนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยนะ damage ของมูซันเนี่ยรุนแรงมากจริงๆนะครับ ถ้าหากยิ่งเลือดเยอะยิ่งตีแรงนะ ยิ่งในส่วนของอาวุธประจำตัวของตัวเองก็ยิ่งตีแรงมากๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมูซันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะที่เพื่อนจะเอามามาเปิดนะ มาเปิดตัวมูซันให้ได้สุดๆไปเลยนะครับ เนี่ยเพื่อนก็จะเห็นแล้วนะว่ามันแรงขนาดไหนนะ เหมาะสำหรับการเขาเรียกนะ การใช้งานแค่ไหนเนี่ยก็ผมก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะต้องขอบคุณคุณอาร์ตนะที่อ่าเอาไอดีให้ผมนะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวมาดูนะ damage ของ มูซันอีกทีนะก่อนที่จะจากลา อี พี นี้ไปนะครับ ขอย้ำนะสำหรับมุซันเนี่ย แค่แปดดาวเท่านั้นนั้นนะ สำหรับเหมือนกับถ้าหากว่าเซิร์ฟเซิร์ฟหลังๆเนี่ย มุซันก็น่าเล่นนะน่าเล่นเหมือนกันนะครับใช้ทีมถึกนะมีอากาศาปีศาจอะไรพวกนี้นะก็มีมุซันมาก็ทำ damage ได้รุนแรงดีนะครับ นี่ฮะแค่ตีธรรมดาก็ยี่สิบสองล้านแล้วเห็นไหมครับ นะครับ นี่ฮะ สุดยอดนะเห็นไหมเจ็ดสิบล้านนะเจ็ดสิบล้านนะเพื่อนๆโอ้โหนะ โอเคเลยนะสำหรับมุซันนะสำหรับใครที่กำลังลังเลนะว่าจะเปิดดีไหมนะสำหรับเซิร์ฟต้นๆที่มีโอกาสที่จะเปิดตู้มุซันนะก็อย่าลังเลนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการรับตัว damage ที่แบบต้องการแบบความถึกนะยิ่งถึกมีเลือดเยอะยิ่งตีแรงนะครับก็ไม่ควรพลาดมุซันนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ